โอมจงรักจงรักจงรักจงหลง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 มนต์สะกดเดียวนี้เสกแล้วนะจงรักจงรักจงหลงจงหลงจงหลงเธอจงมีเพียงฉันแค่คนเดียว
น้ำมันพรายมันดีจริงๆเธอเหมือนมนต์สิงเปลี่ยนเป็นคนละคน เธอรักกันที่เวทมนต์หรือว่ารักกันที่ใจ
หน้าตาฉันมันดูไม่ดีเธอถึงเดินหนี